ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมามีรีวิวนะครับชิงโชคนะฮะมาฝากกันนะครับผมประจำเดือนธันวาคมนะครับผมสำหรับ ผู้ที่มีบัตร Blue Card นะครับ ตอนนี้นะครับสามารถ นำแต้มนะครับ Blue Card ทุก 10 แต้มนะครับ มาลุ้น 1 สิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผม ในแอปพลิเคชัน Blue Card ได้นะครับ ก็ เดือนนี้นะครับก็จะแจกนะครับApple Watch นะครับ Series 6 นะครับผมจำนวน 1 รางวัลมูลค่า 13,400 บาทนะครับ มือถือ iPhone 13 Pro นะครับ 128 จิกนะครับ 1 รางวัลมูลค่า 38,900 บาทนะครับ แล้วก็ Apple นะครับ Apple iPad นะครับ Gen 8 นะครับ 31 จิกนะครับ Wi-Fi อันนี้คือ Wi-Fi ก็คงแบบ เชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ หนึ่งรางวัลมูลค่า 1,900 บาทนะครับ และบัตรเติมน้ำมันนะครับ จำนวน 5 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาท มูลค่า 5,000 บาทนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะฮะแจกทั้งหมด 1 2 3ทั้งหมด 8 รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตร Blue Card นะครับ และแต้มแบบไม่มากพอที่จะแลกของนะครับ ก็สามารถที่เอาแต้ม 10 แต้มนะฮะมาลุ้น 1 สิทธิ์ชิงโชคได้นะครับผมแค่กดรับสิทธิ์นะครับ ตรงข้างล่างนี้นะครับเข้ามานะครับ แล้วก็กดรับสิทธิ์แล้วก็แลกเลยนะครับผมโอเคครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วสำหรับผู้ที่มีบัตร Blue Card อยู่นะฮะเติมน้ำมันประจำนะครับ ก็สามารถที่เอาแต้มในบัตรนะฮะมาแลกได้นะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ ผู้โชคดีที่จะได้ไอ ของขวัญปีใหม่นะครับ เป็น iPhone 13 Pro Max นะฮะหรือว่า Apple iPad นะครับ หรือว่าเป็น Apple Watch นะฮะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับผมผู้โชคดีที่ทั่วประเทศมีอยู่แค่ 8 คนอาจจะเป็นคุณก็ได้นะฮะที่เติมน้ำมัน PTT Blue Card นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ